ว้าพาท่านพี่น้องมาหูจักเห็ดอะไรอย่างเหรอเห็ดตับเต่าอ๋อเอาไปอย่างกินครับ
ไปแก่งเจ้าแก่งใส่ยอดมะขามค่ะ
อ๋อแกงใส่ยอดบะขานะครับพี่น้องจ๋า อ๋อ เอาไปปอกกะเอาไปปอกก่อนกะ
ปอกติดตีนนี่ออกมาได้ 190เจ้าเอาที่ดินนี่ออก
อ๋อเหรอ เลยใครไม่เคยกินลองไปกินนะครับรับรองความอร่อยครับพี่น้องจ๋าขอบคุณครับพี่น้องจ๋าเดินกาดครับพี่น้องจ๋า นี่อุ้ยห่อถ้ามันมี
เขาเรียกว่าส่งเสริม
เลิศนี่พี่น้องจ๋าบรรยากาศครับพี่น้องโอ้โห
โตเรียน
ปลาแอลปลาแอลนี่ม่วนแต๊ะ กำลังทอดโชะโชะโชะเลย
ที่มี
อันอำเภอเถินอ๋อ
เก่า
ล้อมแรด
ที่ไม่ได้ใช้หรือ
อู้นักมาได้ครับฟันปลอมมันเยอะ <laughs>
นะครับ แขวนไว้เต็มตู้เลย เนาะบางคน
นี่พี่น้องจ๋าโอ้โห
สะสมแค่สะสมว่าเนาะ
ลูกแดงอ่างลางเลย
นะครับ ครูบอก
สุดยอด
นำมาบริจาคกันได้นะครับเพื่อเป็นการส่งเสริมให้กับเยาวชน
บรรยากาศ
ที่มาพักอาศัยอยู่ที่วัดล้มแรดแห่งนี้นะครับหลายชีวิตนะครับ
พาท่านแอลพาท่านแอล โอ้ย
อุปการะเอาไว้
เลิศ
เนาะท่านใดที่จะร่วมหอมบุญ
อึ่งครับพี่น้องจ๋าอึ่งอึ่ง <laughs> เลิศนี่
นะครับเป็นทุนการศึกษาให้กับเยาวชนมาแจ้งได้เลยนะครับได้ทุกวันทุกเวลาที่ท่านพระครูประจักษ์พิทักษ์
โอ้ยยาวไปยาวไปลิ้นจี่ก็มีโอ้โห
เนาะเพราะอย่างน้อย
ผักบ้านของเฮาครับพี่น้องจ๋า
นะครับเราก็ได้เห็น
จะกินอะไรมีให้กินหมด
เยาวชนของชาติ ที่ด้อยโอกาสนะครับที่มีการศึกษาเราเรียน
ปลาย่างปลาย่าง หอยก็มี
นะครับอย่างทัดเทียมกันนะครับในปีนี้ก็ได้มาสมัคริ
อุ้ยอึ่งอึ่งอึ่ง เล ศโอ้
ที่สุนทรเสือสุดแห่งนี้นะครับจำนวนหลายชีวิต
บรรยากาศโอ้ยอึ่งอีกแล้วอึ่งอีกแล้วขอบคุณครับ
เป็นคนพระ
<laughs> อันนี้แลนนะพี่น้องจ๋า <laughs> แลนที่ตัวเฮียนะครับไม่ยอมลาออกอยู่มา8 ปีแล้ว <laughs> ตอนนี้ เฮียก็คือเฮียใช่ไหมแลนก็คือแลนใช่ไหมอ๋อคนละอันกันนะครับพี่น้องจ๋าอ๋อเปิ้นว่าปัจจัยเหรอ <laughs> ตามนั้นนี่ ปลามีให้กินด้วยเลิศ นี่ครับตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ตัวแลนครับพี่น้องจ๋าให้รู้จักไป อย่าไปพ่อเลี้ยง <laughs> อ๋อครับอ๋อซูชิซูชิ ม่วนนี่ขนมน่ากินมากโอ้โห เลิศมีปลาลงปลาไหลอึ่งก็มี เลิศก็แย้ก็มีด้วยเหรอเลิศอีกแล้ว นี่จากผมเจสน้อยพาท่านเที่ยว อำเภอเถิน นี่เอาอย่างกันอย่างกันนี่
เกี่ยวกับ
เลิศหนังควายจี่ครับพี่น้องจ๋าเลิศ <laughs> นี่ อึ่งกำลังออกครับพี่น้องอึ่งอ่างจากผมวิเจสน้อยพาท่านแอลแล้วนะครับ บ๊ายบาย